สวัสดีครับแม่ปานครับ
จ้า
วันนี้ก็ยินดีนะครับ พอดีได้มีโอกาสมาลงสวนนะครับ ที่ไหนนะครับแม่
หนองยาจ้า
ลงเรือ อันนี้เป็นแม่ปานแม่ปานบอกนิดนึงครับว่าที่นี่ที่ไหนครับผม
อยู่บ้านกุดฉิมจ้า
บางกุชิม
อยู่ อำเภอหนองเรือจ้า
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
จังหวัดขอนแก่น เลาะวังน้ำเซินนะจ้า
วังน้ำเซิน <laughs> พอดีได้นะลงมาที่นี่เพราะว่าพี่พรบอกมาดูเฮ้ยทำไมที่นี่พอคนใช้ V-Planta แล้วผลผลิตสูงเยอะมากๆนะครับ ลองฟังจากปากแม่ปานดูว่าก่อนใช้เป็นยังไงบ้างครับแม่
ก่อนใส่กะ
เป็นยังไงแม่
มันกะบ่ทันได้ดีปานใดหรอกจ้ามัน
ครับ
ว่ามันบ่เป็นหมากดกก็เลยว่าหาฮอร์โมนมาใส่พอดีแม่พรเพิ่นืกะมาแนะนำก็เลยไปเอามาใส่เบิ่ง
อ ม จ้ะ
ก็คือจัง สมใจอยากใส่อยู่
อ๋อมันขึ้นหลายปานใดมันเพิ่มจักเท่าครับตั้งแต่รอบแรก
จ้า กะ รอบแรกก็ว่าได้จะเป็นสมควรเติบอยู่เนาะ
ครับ
ตอนนี้แล้วเก็บแล้วได้ เป็น2 ตันพุ่นละ
บอกก่อนหน้านี้มันได้ประมาณเท่าใดห่างกันได้เพิ่มประมาณจักตัน
แต่ว่า ตะกี้ มันบ่ได้ ตั้งแต่กี้แต่ปีทุกปีปลูกมาเนาะอยากปลูกจังซี่มันสิเป็นโรคก่อน
อ๋อ
มันสิบ่ได้ที่จักเที่ย
จ้ะ
มันสิเป็นกุ้งแห้งเป็นเน่าเป็นหยังสิล่ะต้นกระต่ายพร้อมเด้บัดนี้มาปลูกกันมาเฮ็ดสวนนี่ล่ะมันสิบ่เป็น
อ๋อพอดี อ๋อ จ้ะ
มาได้สวนนี่ล่ะ
เฮ็ดมันแข็งแสดงว่าต้นมันแข็งแรงขึ้นนำแล้วก็ต้านทานโรคนำเนาะเห็นในข่าวว่าเก็บไว้แล้วได้อยู่โดนแล้วน้ำหนักดีนำแม่นบ่ครับ
จ้า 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 แม่น เก็บไว้โอ้ยหลายมื้อบางเพิ่นมาซื้อเอาพริกดิบนั่น
เออ
มาเรียกคาดออกมันสิมาแดงแดงคือเขาเก็บออกจากต้นใหม่ๆนี่ล่ะหลายมื้อ3
อ๋อ
มื้อ4 มื้อจังได้เอาไปตลาดเด้
บ่แต่กี้เก็บน้อยเดียวมันก็สิเน่าเร็ว
แม่น
แม่นบ่ครับ
แม่น
พอสำคัญอันนี้มันเป็นออร์แกนิกเนาะมันเป็นธรรมชาติจังซั่นมันสิเฮ็ดให้หนึ่งน้ำหนักดีนำน้ำหนักก็สิหลายขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่แม่
จ้า แม่น หนักอยู่
<laughs> มัน เก็บไว้ได้โดนนำเพราะว่ามันเป็นเขาเอิ้นว่ามันบ่ไปทำลายมันบ่ไป เขาเอิ้นว่ามันสามารถเซลล์มันน่ะสามารถที่จะรักษาความชุ่มชื้นของตัวพืชนะครับ ทุกตัวได้แม่บ่แม่นแค่พริกธรรมดาได้เบิดทุกอันนะครับมันจะรักษาเขาเอิ้นว่าความชุ่มชื้นของพืชไว้ได้นะ
ปลูกทุกข้างนี่มันสิเป็น
ครับ
เก็บเที่ยเดียวสิมันสิไปเลยเด้พริกนี่มันสิบ่มีอีกเด้
อ๋อ บอกอันนี้รอบใดเหรอครับ
อันนี้รอบสองเลยมันสิเป็นมันฉีดอีกสองเที่ยเก็บแล้วมาฉีดอีกสองเที่ยก็มาเปลี่ยนหมากเป็นดอกต่อยอดออกมาใหม่
รอบสอง ขนาดรอบสองเนี่ยหนึ่งบ่ธรรมดาเลยนะแดงเบิดเลยครับ
มันเป็นอย่าง
โอ้เอา
ทุกเที่ยนี่คันรอบสองบ่ได้ต้องบ่ต้องบ่ฮอดมีแต่ลำบ่มีฮอดใบ
ครับ บอกอันนี้เต็มเลยเด้อครับเนาะ
แม่น
ถือว่าเนาะได้กำไรเพิ่มขึ้นเลยเนาะเขาบ่ได้
แม่น
ลงทุนเทื่อเดียว
สิไข่อยู่ไง
ครับ เนาะขอบคุณครับ ถ้าใครอยากมาเยี่ยมมาซื้อนะครับพริกอันนี้ออร์แกนิกครับ มาซื้อที่สวนแม่ได้เลยครับ แม่ปานนะครับ
จ้า
ที่ ผู้ เดี๋ยวบอกว่าผู้เวียงเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณแม่ปานหลายๆบอกเลยครับแม่ว่าอยู่ที่ไหนนะอีกรอบหนึ่ง
ว่าแม่ จ้า อยู่หนองเรือจ้าบ้านกุดฉิม อยู่ฝั่งน้ำเซินนี่ล่ะ
ครับ แม่จะได้ให้เขาสามารถมาซื้อพริกกับแม่ได้เลยอยู่สวนเราเป็นออร์แกนิก100%เลยเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ